يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا حن قلبي على جمعة الخير هلا حن قلبي على جمعة الخير هلا.
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์โอเคน้องกลับมาพบกันอีกนะฮะในช่วงที่สองซึ่งเราได้พูดคุยเกี่ยวกับนะเรื่องการนะอยู่ในช่วงวันอีดนะวันอีดินอัลฎอฮานะซึ่งได้เราได้เห็นค่าความสำคัญในวันวันนั้นพี่น้องครับนะสิ่งที่อยากที่จะให้เป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางประการเนี่ยก็อยากที่จะให้พวกเรานั้นได้เห็นนะครับว่าเออในสิ่งที่เรามีจานัสสุดินได้พูดกับไว้น้อมไปแล้วนะครับว่าถ้ามีเสื้อผ้าใหม่นะครับเราก็ต้องนะใช้เสื้อผ้าใหม่นะเสื้อผ้าที่ดีที่สุดที่เราจะมีอยู่นะดังนั้นนะครับใครมีเสื้อผ้าใหม่อัลฮัมดุลิลละห์ดีถ้าไม่มีก็ซักให้ดีนะฮะ
อืม
ดังนั้นนะฮะในสิ่งที่เรามีก็คืออาจุอาจุท่านนบีบอกอาจวะดุมานาจิตนะ
อืม
<laughs> เราได้ได้ดีอันไหนที่สุดดีที่สุดอันไหนนั่นแหละนะพอแล้วนะถึงแม้ว่าจะมีนะของเราดีนะครับนะสวยที่สุดนะนะนะสำหรับผู้ชายก็ใส่น้ำหอมสักนี้ใส่น้ำหอมสักนิดนะทำไมถามอาจารย์ทำไมใส่บอกใส่นิดนะใส่เยอะเดี๋ยวคนข้างๆฉุน <laughs> นะเออใส่ได้อัลลอฮ์
<laughs> ใส่ได้ไปละหมาดนะอย่าใส่ แต่ใส่ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถตู้ต้องดูให้ดีนะอาจารย์ดูให้ดีนะ
โดยเนี่ยนะ คนข้างๆเมา <laughs> บางทีไป
<laughs> นั่งรถตู้ชั่วโมงนึงก็มึนทั้งคันเลยนะ
มึนนะโหบางทีนั่นมันอาบน้ำหอมมาหรือว่าใส่น้ำหอมมาไม่ใช่ไม่ใช่อาบมานะคือใส่น้ำหอมบางข้อบางคนก็เราก็ทราบดีนะฮะบางคนนี่ชอบนะน้ำหอมเนี่ยกินโอเคแต่บางคนก็มึนหัวเหมือนกันนะเราก็ต้องดูนะครับว่าเออ
เออ พรมพรมหน่อย ใช่ <laughs> มันก็มีคนที่อาจจะแพ้กลิ่นน้ำหอมก็มีเหมือนกัน
ใช่เราแพ้กินน้ำหอมดังนั้นในในชีวิตของเรานะเราก็ไม่ใช่ใส่ใจแต่ตัวเราเองอย่างเดียวนะเราต้องใส่ใจในนะบุคคลที่รอบข้างเราด้วยและอีกประการหนึ่งนะคือการเนี่ยท่านนบีสนับสนุนนะฮะในการนมาซนะฮะอาจารย์
อืม ครับ
นมาซที่ไหนนะนะ
ละหมาดที่ไหน
อืม
มุศอลลาใช่ไหมอาจารย์
เออมุศอลลามาชาอัลลอฮ์เราก็ต้องนมาซที่มุศอลลานะครับเพราะอะไรครับมีเหตุผลเพราะว่ามีหลายประการนะอาจารย์นะ
อืม อืม
ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสนับสนุนนบีเวลาจะนมาซตรงไหนนบีเอาหอก
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
ไปปักไว้เลยเนี่ยนมาซตรงนี้นะอีดนี้
อืม
ก็คือบอกอะไรว่าพิกัด
พิกัดพิกัด
เออพอพิกัดนะฮะหรือที่เราเราปักหมุดไว้
อาณาเขตกันอาณาเขตปักหมุดท่านนบีจะปักหมุดละหมาดตรงมุศอลลา
ปักหมุด
<laughs> ให้ปัก
ปักหมุดเราก็ปักหมุดไว้เลยเออเราสมัยนบีดูกันนบีปักหมุดไว้เลยนะ
ด้วยกับหอกเลยนะอาจารย์ เออ อืม
นะสมัยปัจจุบันเพิ่งเอามาใช้ในในในแอปเนี่ยนะ
ใช่ใช่เพิ่งเราเพิ่งมาปักทีหลังกันเนี่ย
ผมปักทีหลังเนี่ยนบีปักไว้แล้วสมัยสมัยก่อนนะปักหมุดเลยนบีจะมาตรงนี้นะฮะนะนบีก็ไปปักเพื่อที่จะถามว่าทำไมนบีโอ้โหนะบางคนก็บอกอาจารย์สร้างมัสยิดมาไม่รู้ตั้งกี่ล้าน
อื ม ครับผม โอ้โห
สิบกว่าล้านนะ
หออาซานอย่างเดียวสิบล้านอาจารย์ โดมอีกสิบห้าล้าน
อัลลอฮฺอักบัรทำไมเราเป็นเป็นละหมาดกับดินกับกับเป็นกับทรายอะไรตาอะไรนั่นน่ะอัลลอฮฺ
อ๋อ มาละหมาดกับอยู่กับก้อนหินอยู่
อยู่กับก้อนหินอยู่กับพื้น
อืม
มาไม่ได้ปูไอ้นั่นด้วยแหมไม่ได้หินงูหินขัดด้วย ทำไมทำทำไมนบีเป็นเป็นให้ละหมาดอย่างนั้นอาจารย์
<laughs> อื ม พี่น้องครับ <coughs> สมัยนบีเนี่ยทุ่งโล่งกว้างเลยนะอาจารย์
เออ ครับผม
ออกไปนอกเมืองเลย
อืม
สถานที่เนี่ย
อืม
การที่เราจะแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่
โอ
ในวันวันนั้นเนี่ย
้หนึ่งแสดงความยิ่งใหญ่
แสดงถึงความยิ่งใหญ่
อืม
ในวันนั้นแสดงการที่เราจะกล่าวตักบีรแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เมื่อให้ผู้คนได้รู้
วันนั้นเนี่ยมันให้ผู้คนได้รู้
อืม
มันจะต้องแตกต่างจากวันทั่วๆไปอาจารย์
ครับ
เพราะว่าผู้คนเนี่ยจะหลั่งไหลกันมาจากทุกพื้นที่และมารวมตัวกันอยู่ที่เดียว
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นคนแก่
อืม
แม้แต่หญิงที่มีประจำเดือนยังถูกสนับสนุนให้ออกมา
อืม
ในวันนั้นอาจารย์
ครับผม
ถึงแม้จะไม่ได้ร่วมละหมาดก็อาจจะอยู่ในที่ที่หนึ่ง
ครับ
บ่งบอกให้รู้ว่าการแสดงออกมาให้แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้นเนี่ย
อืม
ถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญสำหรับเรา
ครับ
นะครับ เราเนี่ยผ่านพ้นช่วงเวลาที่ดีความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับเราเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
อืม
วันนี้เป็นวันที่เราจะแสดงออกซึ่งพลังการตักบีรของเราการเดินออกไปเนี่ยมันทำให้ผู้คนได้รู้นะครับถึงความยิ่งใหญ่มุสลิมเนี่ย
อืม อืม
รวมตัวกันเยอะก็คือการละหมาดอีดอาจารย์
ครับผม
มากกว่าละหมาดวันศุกร์ <laughs> บางคนในวันศุกร์เนี่ยไม่ค่อยเห็นแต่ว่าวันอีดไม่ได้นะ
<laughs> อัลลอฮ์พอพูดอย่างนี้ เออไม่ได้
โอ้โห
ทั้งทั้งที่เป็นอะไรสุนนะ
เป็นซุนนะห์ละหมาดอีดเนี่ยเป็นซุนนะห์
สุนเป็นสุนนะมุอักกะดะเองไม่ถึงขั้นกับไม่ขั้นกับถึงขั้นกับวาญิบ
แต่วันศุกร์เนี่ยน่าจะต้องไป
เริ่มเป็นวาญิบด้วย
วาญิบแล้วก็ไม่เห็นเลย
<laughs>
นะครับแต่วันอีดเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โหไปไม่ทันเนี่ยเสียใจเลยละหมาดเช้าด้วยบางที่ละหมาดเช้าเนี่ยโอ้โหไม่ทันอีก
วันเช้าเหรอตอนนี้ <laughs> นะเศร้าเสียใจเลยไปโทษอิหม่ามมีอาจารย์
เออ ครับผม
อิหม่ามละหมาดไว <laughs> อิหม่ามบอกเวลาไวแล้วก็ละหมาดไวแต่ไม่โทษตัวเองว่าละหมาดมาช้านะ
ไม่ไม่โทษเลยโทษว่าละหมาดไว
<laughs> เออ
นะครับดังนั้นเนี่ยการละหมาดที่มุศอลลาเป็นสุนนะห์ที่ท่านนบีได้ทำเอาไว้
นะเพื่อที่จะพี่น้องอาจารย์นัสรุดดินบอกนะครับว่าเพื่อที่จะให้นะครับว่านะ บทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันยิ่งใหญ่ผู้คนนะฮะมากมายได้เห็นค่าความสำคัญบางประเทศนะฮะที่ผมเรียนนะประเทศปากีสถานเนี่ยอาจารย์
อืม
เขาปิดถนนเลยฮะ ปิดถนนรถเนี่ยสัญจรสัญจรเขาปิดเลย
อืม มัสยิดเล็กๆเนี่ยปิดหมดเลยอาจารย์
แบบแบบปิดปิดเลยเขาปิดเขาไปที่เดียวกันปิดถนนเลยเพื่อที่จะละหมาดที่ท้องถนนนะ
แล้วก็ไปที่เดียวกัน อ
นะตามืละหมาดตาม
ม
ถนนนะคือบางทีก็กว้างแล้วก็เขาปิดถนนเพื่อที่จะให้คนนั้นไม่ให้รถนะเข้าแล้วก็นะเขาละหมาดกันที่นั่นเลย
อืม
เพื่อที่จะให้คนได้รู้ว่านี่คือวันที่ยิ่งใหญ่ที่วันที่เกรียงไกรของเราผู้ศรัทธานะผู้ศรัทธาจะต้องการให้ความเป็นการตักบีรนะครับที่นะในสถานที่แห่งนั้นและผู้คนหลั่งไหลมามากมายเราก็เห็นนะถามว่าทำไมจึงทำแบบนี้เพราะคนไปทำฮัจญ์นะเขาคู่คนเขารวมกันอยู่ที่อะไร
อ่า
ที่ทุ่งอาราฟาก็คนเป็นจำนวนมากอยู่ที่อะไรครับที่กาบะก็คนเป็นจำนวนมากอยู่ที่ทุ่งมีนาก็คนเป็นจำนวนมาก
อืม อืม
แต่บ้านเราเราก็แสดงความยิ่งใหญ่เหมือนกัน ไม่แพ้กับคนที่ไปทำฮัจญ์
ก็คือที่มุศอลลา
ใช่ไหมฮะ ที่มุศลา
อื
แสดงความยิ่งใหญ่บางที่บางสถานที่อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ทรงเมตตาเขาเรียกร้องผู้คนนะครับในจังหวัดมานมาที่นะ
ม ที่เดียวกันนะ
อะไรนะฮะสถาสนามกีฬาเลยกว้างๆใหญ่ๆ
อืม
กลุ่คนเป็นหลายพันคนเนี่ย
อ
เขาก็นืมาดรวมกันเนี่ยผมว่าประเสริฐเลยนะดีมากนะครับเพราะว่าอยากที่จะให้ความยิ่งใหญ่นั้นเกิดขึ้นในสถานที่ที่เราได้นมาดได้ทุกที่บางคนไปคิดไม่ไปคิดเล็กคิดน้อยนู่นนั่นนี่ถ้าคิดแบบนี้ท่านนบีคงคิดมากกว่าเรา
ม ใช่
แล้วบางคนบอกเฮ้ยสัตว์มันเดินผ่านสุนัขมันเดินผ่านล่ามันเดินผ่านไอ้ตัวนั้นมันเคยมาถ่ายตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันเคยมาถ่ายตรงนั้นถามว่าถ้า
อืม
สมัยท่านนบีที่มีลามีล่อมีม้ามี
มันมีตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว
มีมามีสุนัขตั้งแต่สมัยนั้น
เออ
ไม่ใช่ว่าสัตว์เพิ่งมันเนี่ยเพิ่งเกิด
อืม
ทำไมแสดงว่านบีไม่ห่วงเลย
นบีน่าจะต้องห่วงเรื่องนี้มากกว่าเรา
เรื่องนี้มากกว่าพวกเราอยู่นะ
นบีนะเป็นคนห่วงเรื่อง
ความสะอาดนะ
ความสะอาดนะที่สุดแล้วนะ
ครับผม
แต่นบียังให้ละหมาดที่มุศอลลา
ครับผม
บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าการเป็นเอกภาพของมุสลิมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม นะ เราอยู่
เป็นเรื่องที่สำคัญอาจารย์
เราอยู่ไปเอกภาพหรืออย่างอื่นไง
อืมเป็นเอกภาพในเรื่อง
พอเรื่อง <laughs> พอเรื่องที่จะเอกภาพจริงไม่ค่อยเอกภาพเท่าไหร่
อืม ใช่
นะ
มันแสดงถึงความเป็นหนึ่งของมุสลิม
อือฮึ
มีโอกาสและมีสถานที่ในช่วงเวลาที่ กำหนดเจาะจงว่ามุสลิมเนี่ยมารวมตัวกันได้มากมายขนาดนี้ไม่ไม่ว่าใครที่ไหนจะมาเนี่ยอาจารย์วันอีดจะเห็นคนที่ แตกต่างจากสถานที่เขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่วันอีดเราจะเจอเขาได้
ใช่
ไม่ว่าจัดละหมาดอีดที่ไหนที่มุสลิมไหนจะห่างไกลอยู่บนเขาหรือต่างจังหวัดหรือบนทุ่งนาหรือบางคนชายทะเลบางที่
อืม อ่าฮะ ครับผม
ก็จะมีคนไปร่วมละหมาด
อืม
อาจารย์นี่คือความสำคัญที่การให้ความสำคัญของการละหมาดที่มุศอลลา
นะ และถ้าหากว่านะฮะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกำหนดนะครับท่านกำหนดว่าให้ต้องอยู่ในมัสยิดถามว่าที่อาจารย์พูดมาตะกี้
อืม
คนที่มีรอบเดือนคนแก่คนเฒ่าจะอะไรต่างๆเนี่ยเออลำบากในการเคลื่อนย้ายเคลื่อนราเคลื่อนไหวเนี่ย
อืม
ไม่สามารถที่จะมาร่วมแสดงความการรื่นเริงได้เลย
อืม
หนึ่งสองไม่สามารถที่จะมาฟังนะคำนะซีฮะห์คำคุตบะห์นะ
ใช่ใช่ใช่
ที่นะคนที่จะมาตักเตือนเขาไม่มีโอกาสเลย และดูสิตามจริงนะกรณีที่ว่าผู้หญิงที่จะออกจากบ้านเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ในอิสลามนะ
อืม ใช่เป็นเรื่องที่ลงละเอียดเป็นเรื่องที่ต้องรัดกุม
นะแต่ เรื่องละเอียดอ่อนรัดกุมแต่ท่านนบีสนับสนุนให้ออกมา
อืม
นะสนับสนุนให้ออกมาดังนั้นสถานที่ที่ท่านนบีได้นะเอาเอาหอกไปปักเพื่อที่จะให้ผู้คนมารวมตัวกันนะ ให้คนมามาสนุกสนานคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยคนที่เป็นสตรีเหมือนเออเพราะตามเมื่อก่อนสมัยก่อนคนที่มีประจำเดือนเขาย้ายให้เอาไปอยู่บ้านต่างหากเลยนะ ไม่ไม่รู้
อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้
อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้แต่อิสลามเนี่ยพาให้ผู้คนน่ะได้มารวมตัวกันทำให้รู้ได้รู้จักกันแม้กระทั่งในวันรื่นเริงเราสามารถมาร่วมยินดีปรีดากับคนปกติที่เขาไม่มีรอบเดือนกับญาติพบเจอกับคนนั้นคนนู้นคนนี้ได้
อื ม อ
นะแต่ถ้าหากว่าเรานมาที่มัสยิดแล้วเอาเป็นไงมุสมุสลิมต้องแยกคนละคนละทางกันแหละ
ื ม ก็ต้องแยกกันไปคนละทาง ทางคนละทาง
นะฮะเด็กตัวเล็กแดงไอ้คนที่อุ้มให้นมให้นมอะไรเนี่ยไม่สะดวกแล้ว
อืมอืม
นะไอ้คนที่มีประจำเดือนก็ไปนั่นไม่ไม่ไม่ได้แล้วนะที่จะไปเรื่อนเริงแล้วก็จะไปแล้วก็จะไปเห็นคนที่เขาอ่านคุตบงคุตบะไม่ครูอยู่คนละที่มันไม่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 ได้ไม่ได้บรรยากาศ
อืม ใช่ใช่
บางคนบอกอาจารย์สมัยนี้นั่นแหละเขามีลำโพงไปแต่ถามว่าได้บรรยากาศตรงนั้นไหมล่ะ
อืม ใช่ใช่อาจารย์
ไม่ได้บรรยากาศ
เหตุการณ์ที่อยู่ณสถานที่จริงกับกับที่ไม่ใช่ที่จริงอาจารย์ยังไงมันย่อมแตกต่างกันอยู่แล้วอาจารย์
อืม ยัง ใช่
การได้มาพบเจอกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี
อืม
มันเป็นเรื่องที่เรามีอะไรติดค้างในใจวันนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องขอมาอัพซึ่งกันและกันอาจารย์
อืม ครับ
แต่บางคนเนี่ยไม่ได้คุยกันเลยตลอดปีแต่มาขอมาอัพกันในวันนั้นแหละอาจารย์
อืม ครับผม เออบางคนอยู่คนละที่ละทางไอ้คนนี้นะนู่นนู่นอยู่บ้านนะไปทำงานที่นู่นภาคใต้
อืม ใช่
นะบ้านแต่ว่าบ้านเดินอยู่นะอะไรนะฮะอยู่ภาคกลางเนี่ยบางทีเขาก็ตาวางแผนเพื่อที่จะกลับมาขอหยุดงานอะไรต่ออะไรกลับมานะเพื่ออะไรมาชบมาพบกับญาติพี่น้องมาพบกับคนนั้นคนนู้นคนนี้คนที่เขานะนับถือคนนั้นได้มาเจอเจอกันนี่คือคือวันยิ่งใหญ่
ใช่ครับ อืม
และถามว่าจากคนที่กลับมานะฮะมามารวมกันมาอะไรกันบางทีถ้ารวมกับคนผู้ชายอย่างเดียวก็อาจจะพอนะ
ครับ
แต่พอบางทีมัสยิดบางมัสยิดเล็ก
อืม
ไม่พออีก
ไม่พอ
<laughs> คนเพราะคนเวลาวันอีดปุ๊บกลับมาหมดนะ
เยอะเยอะกันมาหมด
กลับมาหมดจากตรงไหนอ้าวเฮ้ยไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ใช่ ใช่ ไปอยู่ต่างประเทศมาไปอยู่ต่างจังหวัดมาไปทำงานที่โน่นที่นี่มาทั้งหมดวันอีดเนี่ยยังไงต้องกลับบ้าน
อืม ครับผม นี่คือฮิกมะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะกำหนดให้เรานมาดมัสที่มานมาดอีดที่มุศ็อลลา
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ผู้คนก็จะได้มาร่วมกันผู้ชนก็ได้มารวมกันเด็กนะและอีกประการนะอาจารย์นะฮะอยากที่จะให้เกิดนะครับที่นะ ตาม สถานที่ที่
อืม
มีมีอะไรฮะนะจัดวันอีด วันเออเออให้มีการรื่นเริงอาจารย์
โอ้จริงๆกิจกรรมเนี่ยเป็นเป็นหน้าที่เลยนะผมถือว่าเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารมัสยิดเนี่ยอาจารย์
ให้ กิจกรรม อ่านี่แหละนี่อาจารย์นะนะต้องคิดนะ
ต้องมานั่งคุยกัน
ใช่ต้องวางแผนด้วย
วันนี้เนี่ย เราจะทำอะไรวันอีดเนี่ยเราจะมีอะไรบ้าง
อืม
ในเมื่อว่า
นี่มีของกินแล้ว
ท่าน
หนึ่งอย่างแล้วมีอีดแล้ว
การละหมาดเนี่ยมีการละหมาดแน่นอนละ
มีการระบาดแน่นอนแล้ว
การคุตบะห์มีการฟังคุตบะห์
อ่า มีเชือดอุฎฮิยะห์มีของกินแล้วอืม
อุฎฮิยะห์มีไหม มีทำเลี้ยงที่มัสยิดไหมอย่างน้อยอ่ะคนที่ที่บ้านอาจจะไม่ได้ทำ
อ่า เออ
อย่างเงี้ย
เออ
เราจะมีสามารถที่จะทำได้ไหมอย่างน้อยให้เขาได้มากินมื้อแรกที่เราเนี่ย
เออ
มีกิจกรรมให้เขาได้อยู่ร่วมทานอาหารเนี่ย
กิจกรรมทั้งเด็กกิจกรรมทั้งผู้ใหญ่นะ
อุฎฮิยะห์กับเรา ใช่เพราะว่าบางทีไอ้จัดแต่เด็กเดียวแต่ผู้ใหญ่ก็อยู่ด้วยถ้างั้นเอาผู้ใหญ่นะให้ได้มาร่วมตรงนี้ด้วยได้ไหม
ใช่
มีโอกาสที่ให้ผู้ใหญ่ได้ร่วมในกิจกรรมได้รู้สึกรื่นเริงสนุกสนานไปกับลูกหลานของเขาด้วยเนี่ยได้ไหม
อืม
ในเมื่อว่าเขาได้มาอยู่รวมกันแล้วเนี่ย
ครับผม
ทำยังไงให้เขาได้มีกิจกรรมร่วมกัน
บางคนวันวันอาจารย์เคยไปวันไอ้นั่นนะว่าคนที่เราเคยเห็นนะวันที่พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรต่ออะไรต่างๆวันพ่อแม่อะไรนะวันวันวันพ่อแม่
เอ่อวันวันครอบครัววัน
วันครอบครัววันพ่อแม่รู้ว่าไปที่โรงเรียนเขาจัดกับอะไรนะให้ลูกให้ไปส่งดอกไม้ให้พ่อแม่นะ
อืม
อันนั้นนะ ถามว่าทางมัสยิดนะครับหาคนที่อายุอาวุโสอาวุโส ให้เด็กรู้จักสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่เนี่ยเราสมควรทำยังไงให้
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่นั่งเลยจัดโต๊ะให้ประมาณสี่ สามสิบ สี่สิบตัวเลย นะฮะ สามสิบ สี่สิบตัวเลย
อืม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 
แล้วก็ให้เด็กนะไปอย่างน้อยเอาไปสลาม
ใช่ใช่
เด็กของพวกเราเนี่ยให้ไปสลาม
อื
ผู้ชายก็จัด
ม
ของผู้ชายผู้หญิงก็จัดผู้อาวุโสของผู้หญิง นะแล้วก็นะคณะกรรมการมัสยิดเออเรามีตังค์สักหน่อยนะให้ผู้หลักผู้ติดมือให้ให้ผู้ใหญ่เหล่านั้นที่ผู้อาวุโสของพวกของมัสยิดเนี่ย
ติดมือหน่อย
ได้แจกไอ้ลูกและหลานของตัวเองถามว่ามุเก็มนั้นจะรักกันไหมอาจารย์
โอ้โหมันจะหนีไปไหนได้ครับทั้งกรรมการทั้งครูที่สอนหนังสือ
เออ ครับผม
ทั้งเยาวชนผู้ปกครองมันก็อยู่ในนั้นแหละอาจารย์
อืม ก็อยู่ในนั้นก็ก็เหมือนกับเด็กนะให้ให้รู้จักว่าความเป็นเด็กเพราะปัจจุบันเนี่ยอาจารย์
ใช่ เป็นสิ่งสิ่งที่น่ากลัว
ถามว่าทำไมผมมีไอเดียเนี่ยเพราะผมว่าเห็นปัจจุบันเนี่ยคนอ่ะไม่รู้ไม่ไม่เห็นหัวผู้ใหญ่
อืม ไม่เห็นหัวตัวก็ไม่เห็นแล้วนะก็ไม่ใช่เห็นหัวแล้วนะตัวก็ไม่เห็นแล้ว
เออ ตัวก็ไม่เห็นนะคือ
เดินเฉียวไปเฉียวมามันจะไม่รู้จักเลยอาจารย์
ให้ ใช่ให้มันได้รับรู้ว่าซุนนะห์นบีนะให้เกียรติกับผู้ให้เกียรติกับผู้ใหญ่และผู้ใหญ่นะให้เอ็นดูเด็กอันนั้นซุนนะห์นบีใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับอาจารย์
นี่คือสิ่งที่ท่านนบีบอกว่าและความเมตตาจากอัลลอฮ์จะมามาสู่กลุ่มกลุ่มชนเหล่านั้น
อืม
และถ้าหากว่ากิจกรรมอันนี้เกิดขึ้นในเกิดขึ้นในมัสยิดเราล่ะ
อย่างน้อยเอาเรายืนเลยผู้หลักผู้ใหญ่ยืนเลยอย่างน้อยมีเงินในมือแจกเด็กมาสลามกัน
อืม อืม ใช่
โอบกอดกันสักหน่อยแจกตังไป
อืม ใช่แล้วก็อีกประการเนี่ยคนจะถามว่าอ้าวอาจารย์มัสยิดไม่มีตังค์ไม่เป็นไรมัสยิดไม่มีตังค์เอาจากใครล่ะก็นั่นแหละในวันอีดละร่วมกันละคนละสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทพันบาทพวกนั้นได้มาปุ๊บเนี่ย
ไม่ใช่ปัญหา ใช่
ก็ดูดิละเด็กไม่มีสักกี่คน รอบแรกเอาสักคนละยี่สิบบาทก่อน
อืม ใช่ใช่
นะ นะให้คนนั้นเอานี่นี่ไอ้แชร์มานั่งตรงนี้เดี๋ยวแชร์แจกให้หลานนะเอาโต๊ะมานั่งตรงนี้เดี๋ยวแจกให้หลานหลานสาวๆนะ
อื ม
นั่นน่ะถามว่าและเราถามว่าถามว่าเราไม่รักกันจะไปไหน ใช่ไหมอาจารย์
อืม และถ้าเรารักกันเนี่ย
อืม
จะทำกิจกรรมอะไรต่อไปในอนาคตเนี่ยมันได้อาจารย์
อัลลอฮ์พี่น้องได้หมดเลย
ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรสักทีหนึ่งกรรมการจะ
โอ้โห
จะเตะปากกัน <laughs>
<laughs> เออ
ประชุมทีมันจะก็อะไรนะสุเราชั้นเนี่ยประชุมไม่ได้ประชุมไม่ได้กรรมการจะเตะปากกันก็ว่า
จะเตะปากกัน
<laughs>
นะเนี่ยคือสิ่งที่เราบางครั้งน่ะบางทีผมอ่ะ
โอ้ย
พยายามที่จะคิดที่จะให้ว่าเออทำยังไงเรามีโอกาสแล้วอัลลอฮ์ก็ได้ทรงจัดสรรวันที่ประเสริฐวันที่ผู้คนรวมตัวกันเยอะๆวันนะบางทีบางครั้งเนี่ยพอเรื่องราวอ๋อพอคนรวมตัวจะเอาแต่อะไรนะจะเอาแต่ค่าสมาชิก
อืม <laughs> จะรวมตัวค่าสมาชิกอย่างเดียว
เออค่าสมาชิกอย่างเดียวหรือรวมตัวแล้วเออจะได้ค่าสับรุษ
อืม
นะเอาคิดแต่เรื่องนั้นนะแต่ไม่คิดที่จะทำเอ่อให้ความรักกันเกิดขึ้นในมัสยิด
อืม
สร้างความสนิทสนมในระหว่างเครือญาติสร้างความสนิทสนมในระหว่างคนที่สับบุรุษในหมู่เกมของเราเนี่ย
ใช่ใช่ อื
โอ้
ม
คนในหมู่เกมกับคณะกรรมการทะเลาะกันคณะกรรมการทะเลาะกับโรงเรียนโรงเรียนอ้าวเหรอเยอะแยะมากมาย
ทะเลาะกันไปหมดเลยนะอาจารย์เนี่ย
เออทุกอย่างทะเลาะหมดเลยไม่มีเราก็ต้องหานะในฐานะที่เขา คณะกรรมการในฐานะที่เขาคัดเลือกเลือกมาแล้วให้มาเป็นคณะกรรมการมัสยิดเราต้องคิดอะไรที่ว่าจะเออจะทำไงให้เรารักกันเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสนับสนุนนะที่จะให้เวลาคนที่บาดหมางกันว่าคนที่ทะเลาะกันคนอะไรกันเนี่ยเขาดีกันเนี่ยได้ได้ภาพผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่าไหร่
ใช่ใช่ ใช่ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม อืมคนที่ไก่เกลี่ยคนที่ทำให้คน
นะ นะนั่นน่ะ
เลิกบาดหมางกันได้เนี่ย
อัลลอฮฺอักบัรได้ผลบุญและนี่เรานะทำให้คนรักกันทำให้คนดูแลซึ่งกันและกันและถามว่านะคนถ้าเห็นในสภาพแบบนั้นอัลลอฮ์มันชื่นมื่นนะ
ได้บุญหรือบุญด้วยนะอาจารย์ ถูกต้องอาจารย์
และผมว่าในวันอีดนั้นน่ะนะถ้าทำแบบที่เราว่านะอาจารย์
อินชาอัลลอฮ์อาจารย์
นะ ว่าปู่ย่าตายายหนึ่งร้องไห้
อืม
ไม่ใช่ร้องไห้ด้วยความเศร้านะ การร้องไห้ไม่ใช่เดินกับความเศร้าอย่างเดียวนะการร้องไห้ปลื้มปิติยินดีก็มีถมไป นะร้องไห้อัลลอฮ์ไอ้หลานคนนี้มันไม่เคยมากอดฉันเลย
อืม อืม
ไม่ได้เคยมาสลามฉันเลยเนี่ย
อืม
กิจกรรมของมัสยิดนี้ได้ทำให้หลานของฉันได้ทำให้นี่คนนั้นคนนี้ได้มาดูดูแลฉันมาอะไรฉันนะแล้ววันต่อไปเนี่ยเขาจะไปสลามเขาจะให้สลามกันเขาจะมาไปมาหาสู่กันมันจะเคอะเขินไหม
ใช่ และยิ่งคนที่สูงอายุเนี่ยอาจารย์ยิ่งลูกหลานไปทำงานไกลๆเนี่ยวันนี้ลูกหลานกลับมาเนี่ยวันนี้
ครับผม โอ้โห อืม
ไม่มีอะไรที่จะดีใจไปกว่านั้นแล้วอาจารย์
ครับผม
เพราะตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่
อืม
วันนี้ถ้าเห็นคนในหมู่เก็บเนี่ยรักกัน
ครับ
คนลูกหลานกลับมารักกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีปัญหาอะไรนะคตตัวเองก็รู้สึกสบายใจ
อืม
เพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานเท่าไหร่
นะ
วันนี้นะครับผมอยากจะฝากฝากพี่น้องนะครับคนที่มีหน้าที่ต่างๆผมเชื่อว่าพี่น้องเนี่ยหลายๆท่านมีหน้าที่อย่างน้อยในเรื่องของกรรมการบริหารมัสยิดอย่างน้อยในเรื่องที่เป็นครูฟัดดูอีนอย่างน้อยเป็นครูสอนกุรอานหรือจะเป็นคนทำงานที่มัสยิดก็ตามเนี่ย
อืม ครับผม
วันนี้เนี่ยมันจะไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าหากว่าเรามุ่งแต่พัฒนาในเรื่องของหลักสูตรมุ่งในเรื่องการสร้างอาคารมุ่งในเรื่องของการต่อเติมสิ่งนั้นสิ่งนี้หลังคาอะไรก็แล้วแต่ให้สวยงามแต่เราไม่รักกัน
วัตถุ เนี่ยรักไม่รักกัน
มันจะไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าหากว่าภายนอกเราดูแข็งแรงอาคารสถานที่ทุกอย่างดูดีไปหมดแต่ข้างในเราทะเลาะกัน
อืม อืม ใช่
มันจะไม่มีความหมายมันจะไม่มีพลังอะไรเลยและมันจะไม่มีความบารักัตอยู่ข้างในนั้นเลยอาจารย์
ครับผมเนี่ยนะผมว่าไอการบูรณะ ภายนอกนะก็โอเคประมาณหนึ่งแต่พี่น้อง เราอยากให้พวกเราเนี่ยวันนี้กลับมาเหอะเพราะทำไมคนที่ฆ่ากันนะสามารถเพราะหัวใจมันมันมันแข็งกระด้างวันนี้เรามาบูรณะหัวใจกันบ้างที่
อืม
นะมาบูรณะหัวใจของพวกเราว่าให้เรานะมีความรักใคร่กันให้เราเขามีความเอื้ออาทรกันให้เรามีความใส่ใจกันให้เรานั้นนะทนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันให้เรานั้นได้ได้ได้อะไรฮะได้มีความรักนะในความนะในความเป็นมุสลิมเหมือนกันที่ท่านเหมือนที่ท่านนบีบอกว่าอัลมุมินุบิลมุมินกัลบุนยานิยะชุดดุบะดูบะดอ
อืม อื ม
นะฮะเหมือนเปรียบเสมือนอาคารที่มีความซึ่ง ความยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกันเรารักกันเหมือนแบบนั้นที่ท่านนบีได้หวังไว้ไหม หรือเราต้องการพร้อมที่จะ
อืม
แตกหักอยู่เสมอ
อาคารหลังหนึ่งเนี่ยมันประกอบจากหลายส่วน
<laughs> ใช่
มีทั้งเสา
อืม
เสาหลักเสาต้นนู้นเสาต้นนี้อาคารผนังกำแพง
เสาเล็กเสาใหญ่เออ
ตรงนั้นรับน้ำหนักได้ดีตรงนี้รับน้ำหนักไม่ได้บางทีเนี่ยมัน เอียงไปเสาหนึ่งนี่เลิกเลยนะอาจารย์ไปต่อไม่ได้นะ
เออ ใช่ ไปต่อไม่ได้บางทีต้องทุบทั้งไอ้นั่นเลยนะฮะทุบทั้ง
บางทีถ้าดันทุรังต่อไปสร้างไปทั้งอาคารนี่มีความเสี่ยง
ธนาคารเสี่ยงใช่
ดังนั้นเนี่ยเราเป็นอย่างนั้นไหม
เออ
เราเป็นอย่างว่าใครดูแล้วไม่ได้มีความรักมีแต่ปัญหาเนี่ยเราปล่อยให้เขาเฉยๆไหมหรือเราช่วยกันแก้ไข
อืม อืม
หรือเราประสานเรามานั่งคุยกันไหม
เออ
พี่น้องมุสลิมเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดเราอยู่ที่มัสยิดเนี่ยยังหันหน้าเข้าคุยกันไม่ได้เราจะไปคุยกันที่ไหนอาจารย์
<laughs>
ไอ้ที่มันตีกันทะเลาะกันยิงกันตายเนี่ยมันมันคุยกันที่ไหนอาจารย์ไม่ใช่ที่มัสยิดนะ
เออ ไม่ใช่มัสยิดนัดเคลียร์กันไม่ใช่ที่มัสยิดนะ
ถ้าเคลียร์กันที่มัสยิดเนี่ยยังไงผมว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นนะ
<laughs> นะมันแค่เคลียร์กันกลางถนนเออเออ
อาจจะไม่ตรงกันบ้างไม่เป็นไร แต่ยังไม่ต้องไปถึงกับเปี้ยงป้างกันถึงนอกถนนแล้วนะ
เออ
ถ้าคุยกันในมัสยิดนี่ยังไม่รู้เรื่องเอากันลงไม่ได้เนี่ย <laughs> เพราะว่าลำบากละ
<laughs> ลำบากแล้ว
มัสยิดนั้นลำบากละ
ครับนะเราถึงเห็นนะครับว่าสังคมนี่มันมันวันนี้เราเราต้องเอ่อพัฒนา
อืม
นะไม่ใช่พัฒนาอาคารอาคารบ้านเรือนอาคารอาคารหลังคาสีใหม่ๆอีกนี้เดี๋ยวคนมามาดูมาอะไรไม่สดชื่นเปลี่ยนสีเออทำสีสุเราให้ดีแต่เรานะมามาทาสีหัวใจให้สวยงามนะหัวใจทาสีหัวใจให้หัวใจของเขานะมีความสดงามสดสวยแล้วก็ทำให้พวกเรานั้นนะมีความนะรักใคร่กันเหมือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหวังจากบรรดาผู้ศรัทธาที่นะจะให้เรานั้นได้รวมกันในฐานะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จัดสรรวันรื่นเริงวันรื่นเริงก็ต้องมีแต่คนเนี่ยดีๆกันทั้งนั้นคนที่มาคนที่มาในมามานามาดต้องเป็นคนดี
อย่างเดียวใช่ใช่ อืม สลามสลามสลาม อืม อืม ใช่อาจารย์
คนไม่ดีคนไม่มานะ
ไม่ไม่ไม่ดีก็คงไม่ได้ใส่ใจตรงนี้นะน่าจะไปอยู่ตรงอื่นนะอาจารย์
<laughs> ไม่ได้ใส่ใจเลย ก็ไปอยู่ตรงอื่นเขาไม่ได้มาไม่ได้มาที่นี่นะ
อืม
ดังนั้นคนจะต้องนะเมื่อมาดีแล้วเราก็ต้องให้ดีต้องพูดดีทำดีนะสวายคิดดีๆและพยายามที่จะร่วมกันในในการสร้างในเรื่องที่ดีๆก็อยากที่จะให้พวกเราได้เห็นค่าความสำคัญของวันอีดนะเป็นวันที่ทำให้ผู้คนเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีบทบัญญัติให้เรารวมกันแล้วท่านนบีก็ได้ทำเป็นตัวอย่างให้เราดูแล้ว นั่นเราน่ะฉกฉวยโอกาสวันวันนั้นมีให้เป็นความดีซึ่งกันและกันนะอาจารย์นะ
แน่นอนนะครับพี่น้องครับเรายืนละหมาดเนี่ยในซอฟเดียวกันเนี่ยอาจารย์
ครับผม
เรายืนชิดกันเรายืนด้วยกับแถวด้วยกันเนี่ยนะครับและเราก็หวังว่าหัวใจของเราเนี่ย
อืม ภาษากัน
มันจะประสานกัน
ครับ
และเราก็หวังว่าวันอีดวันที่เรารื่นเริงเราอภัยซึ่งกันและกันเนี่ย
อืม
มันจะเป็นวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเคลียร์กันออกไปกับสิ่งที่ไม่ดีความรู้สึกที่ไม่ดี
อ่า
และความรู้สึกที่ดีๆมันจะเริ่มต้นขึ้นมาใหม่
ครับ
และถ้าเรารักษาหลังจากวันอีดวันนั้นให้เรามีความรู้สึกอย่างนั้นตลอดไปเนี่ยอาจารย์ทุกๆวันของเรามันจะเหมือนวันอีดนะอาจารย์
อืม ครับเนี่ยแน่นอน
ทำยังไงที่จะให้ความรู้สึกของวันอีดนั้นมันอยู่กับเราให้นานที่สุด
นะ นะเพราะว่า
ทำอย่างไรที่ให้ความรู้สึกปิติยินดีในวันอีดนั้นมันอยู่ในหัวใจของเราตลอดไปอาจารย์
ครับผมไม่ได้ไม่ใช่เราดีนะสนุกสนานรื่นเริง และก็ดีในเฉพาะแค่วันอีดแต่อยากให้เรานั้นรักษาความดีความรักกันความกลมเกลียวซึ่งกันและกันและเหมือนนะวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรามารวมกัน
อืม สอนสอน
เรียกร้องผู้คนให้มาอยู่ด้วยกัน ถ้าไม่มีวันสองวันอาจารย์ โอ้โหศรัทธา
ใครจะเป็นเจ้าภาพอาจารย์
ใครจะเป็นเจ้าภาพ
ใครจะเป็นเจ้าภาพที่ว่าเชิญเลยทุกคนมาใครจะจัดได้ขนาดนั้นอาจารย์
ใช่แต่นี่ใครเป็นเจ้าภาพอาจารย์อัลลอฮ์เป็นเจ้าภาพเรานะ
อื ม อืม
อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเจ้าภาพเราและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแม่งาน
และเราก็เป็นผู้ที่ตอบรับที่เข้ามาตรงนี้และความที่น้อมรับ
เออเราคือผู้ตอบน้อมรับด้วยความเต็มใจในเมื่ออัลลอฮ์สั่งให้เรามารวมกัน
ด้วยความเต็มใจในการ
เมื่อสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วเราต้องให้นะตามคำเชิญเวลาดูดิเวลาท่านประธานนะประธานเขามาแล้วโอ้ยคนนั้นไม่มานั่งดูไม่ได้มานั่งชมไม่มานั่งฟัง
อืม โอ้ไม่ เกณฑ์กัน
เออเกก็ได้
วอกันแล้ววอวอกันพังอาจารย์
แต่ อืมและตา
ประธานมา
เออประธานมาแต่นี่นี่คือประธานงานวันอีดทั้งสองประธานของงานคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะดังนั้นพี่น้องครับนะเมื่ออัลลอฮ์เรียกมารวมแล้วนะผู้นะผู้ที่จัดงานก็ท่านนบีสั่งให้เราทำดังนั้นเมื่อเราผู้เป็นผู้เข้าร่วมเนี่ยเราต้องให้ค่าความสำคัญนะครับนะในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกเรารวมนะครับวันนี้นะครับก็หวังว่านะครับนะให้ความยิ่งใหญ่กับบทบัญญัติของอัลลอฮ์แน่นอนนะทำให้เรานั้นรักกันและก็ทางเราหวังว่านะอีดนี้เป็นอีดที่ทำให้เรานั้นมีความสุขตลอดไปนะครับวันนี้นะครับผมและก็อาจารย์นัสดีนนะครับก็ต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อืม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا.